มาดูกันนะคะว่าชาวราศีธาตุดินในเดือนกรกฎาคมนี้ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ชาวราศีธาตุดินนะคะ มีกันย์นะคะ มังกรแล้วก็พฤษภเนาะ โอเค สับครั้งสุดท้าย โอเค เริ่มเลย ของชาวราศีธาตุดินนะคะ Prince of Cups Two of Cups The Empress ขึ้นมา ไพ่เด่นขึ้นมา 3 ใบเรื่องของความรักนะคะ มีโอกาสจะมีคนเข้ามานะคะ เข้ามาจีบอาจจะเป็นชาวราศีธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่มีความพร้อมนะคะ ในเรื่องของชีวิตนะ การงานการเงินพร้อมพรั่งนะคะ เป็นคนที่ดูดี มีเสน่ห์มากๆนะคะ มีโอกาสที่เขาจะเข้ามาเพื่อขอโอกาสความรักจากคุณ อยากจะเป็นแฟน อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์เนาะ หรือใครบางคนถ้าคุณรอให้คนเก่ากลับมา ก็อาจจะมีคน อาจจะเป็นคนเก่าๆก็ได้ที่ติดต่อกลับมา ไพ่ขึ้นค่อนข้างจะเด่นในเรื่องของความรักขึ้นมา 3 ใบแรกเลยนะคะ Eight of Wands ขึ้นมา บางคนถ้าไม่ใช่เรื่องของความรักอาจจะเป็นได้ partner หุ้นส่วนใหม่ๆนะคะ ที่เป็นคนที่ รอบรู้นะคะ ความเก่งความฉลาดรอบด้านนะคะ เป็นคนมีความสามารถ มีโอกาสได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆ เริ่มงานใหม่ๆนะคะ ถ้าคุณรองานอยู่มีโอกาสที่บริษัทที่คุณไปสมัครงานไว้จะติดต่อกลับมานะคะ น่าจะในเรื่องของโปรเจกต์แล้วก็ในเรื่องของธุรกิจเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะได้หุ้นส่วนใหม่ๆด้วยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการตกลงเจรจาน่าจะราบรื่นไปได้ด้วยดีนะคะ ในเรื่องของความรักเป็นคนใหม่ๆจริงๆนะคะ ที่จะเข้ามาอายุประมาณ 20 25 จนถึงประมาณ 30 35 นะคะ ประมาณนี้ ไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายนะคะ Prince of Cups Wheel of Fortune Hermit The Hierophant ไพ่ Major Arcana ขึ้นมาทั้งหมด 3 ใบนะคะ ในเดือนนี้ผู้ใหญ่ค่อนข้างจะเอ็นดูนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาค่อนข้างจะช่วยคุณนะคะ หนุนดวงคุณให้ดีขึ้นนะคะ เขาอยากจะบอกคุณว่า ดวงของคุณที่มันเคยแย่ สิ่งที่มันเคยไม่ดีอะค่ะ กรรมที่คุณเคยทำไว้ มันจะส่งผลในช่วงนี้ ถ้าคุณทำดีมาตลอด จะส่งผลให้ดวงของคุณเนี่ยดีไปเรื่อยๆ แต่ถ้าในอดีตที่ผ่านมาคุณทำอะไรไม่ดีไว้ ให้ระวังตัวเองด้วยนะคะ ช่วงนี้ เพราะว่ามันเหมือนเป็นกงล้อแห่งกรรมนะคะ คุณไม่สามารถจะหนีกรรมได้นะคะ เพราะกรรมคือการกระทำนะ บางคน เมย์ไม่ได้อยากที่จะติดลบนะคะ หรืออ่านในแง่ลบ คือจะดีจะร้ายขึ้นอยู่ที่การกระทำของคุณด้วยเช่นกันนะคะ สู้นะคะ อยากให้ปัจจุบันเป็นแบบไหนนะคะ อยากให้อนาคตเป็นแบบไหน ปัจจุบันต้องเป็นคนแบบนั้นนะคะ อยากจะให้อนาคตสดใส ทุกวันนี้ก็ต้องขยัน ก็ต้องหางาน ก็ต้องสู้ นะคะ แต่ถ้าดูจากไพ่แล้วเนี่ย โดยทั่วไปแล้วดวงคุณจะดีขึ้น ผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนนะคะ ค่อนข้างจะดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณนะคะ ช่วงนี้ Justice ขึ้นมา Temperance Nine of Swords ไพ่ Major Arcana ขึ้นมาเกือบ 6 ใบติดติดติดกันเยอะมากนะคะ เดือนนี้น่าจะเป็นเดือนที่เป็นเดือนสำหรับ ความเข้มข้นนะคะ เรื่องใหญ่ๆ เรื่องสำคัญจะเกิดขึ้นในเดือนนี้นะคะ การโยกย้ายเอกสารสัญญานะคะ ข้อตกลงอะไรก็แล้วแต่ บางคนอาจจะได้มีโอกาสได้ติดต่อสื่อสาร นะคะ หรือว่าเริ่มต้นธุรกิจที่ต้องเป็นธุรกิจใหญ่ ความคิดใหญ่ๆ สิ่งใหญ่ๆนะคะ เดือนนี้ ให้เน้นทำอะไรใหญ่ๆนะคะ เน้นทำอะไรใหญ่ๆไว้น่าจะดีกับตัวเองนะคะ เก้าดาบคุณยังมีความเครียดนะคะ มีความกังวลว่ากลัวตัวเองจะทำไม่ได้ กลัวสิ่งที่คิด สิ่งที่หวังไว้เนี่ยจะไม่ประสบความสำเร็จนะคะ แต่ถ้าดูจากไพ่แล้วเนี่ย จักรวาลเขาช่วยคุณอยู่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือ ไม่ว่าคุณจะศาสนาไหนนะคะ เขาช่วยคุณอยู่นะ ช่วยคุณ ให้คุณได้เจอแต่เรื่องที่มันยุติธรรมนะคะ อะไรที่ไม่แฟร์ อะไรที่ไม่ใช่ ใครที่เข้ามาโกง ใครที่จะเข้ามาหักหลัง เดือนนี้นะคะ มีโอกาสที่คนที่เคยทำไม่ดีกับคุณ จะโดนสิ่งที่เขาเคยทำกับคุณนะ กรรมจะตามทันเขาเองนะคะ ไพ่บอกว่าคุณไม่ต้องทำอะไรนะคะ ปล่อยให้เป็นเรื่องของกรรม Seven of Pentacles Two of Swords High Priestess ลึกๆแล้ว ชาวราศีธาตุดินนะคะ คุณรออะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่นะ มันเหมือนบางคนคุณอาจจะลงทุนไปแล้ว บางคนอาจจะลงทุนในเรื่องของการเงินนะคะ ธุรกิจการงาน แล้วก็บางคนจะเป็นเรื่องของความรักนะคะ มันเหมือนกับว่าเป็นช่วงนี้เป็นช่วงที่นิ่งนะคะ คุณจะต้องนะคะ ฝึกสมาธิเด้อ ถ้าดูจากไพ่นะคะ สมาธิสำคัญมากนะคะ เพราะว่าอารมณ์คุณค่อนข้างจะอ่อนไหวง่ายนะคะ เดือนนี้อารมณ์คุณนะคะ emotional จะซัด นะคะ emotion จะซัดคุณมากๆ จะเป็นคลื่นที่คอยซัดให้คุณเขวพอสมควร ดังนั้น เดือนนี้คุณจะต้องอดทน จะต้องหนักแน่นนะคะ จะต้องฝึกฝนในเรื่องของการดูอารมณ์นะคะ แล้วก็ ให้ตัวเองรู้ว่าตัวเองคิดอะไรอยู่นะคะ แล้วก็ทำอะไรอยู่ง่ายๆ เดือนนี้ต้องมีสติเนาะ Queen of Wands Prince of Pentacles Princess of Pentacles Seven of Wands อุปสรรคปัญหามีเข้ามาค่ะ มีเข้ามา แต่ว่าเรื่องของการเงินถ้าคุณรออยู่มันมีโอกาสจะได้ แต่ว่ามันล่าช้า ถ้าใครที่รอเรื่องเงินนะคะ มีโอกาสจะได้แต่ล่าช้านะ พยายามอดทนนิดนึงนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่ได้ ไม่ใช่ว่าสิ่งที่คุณลงทุนไปแล้ว มันจะไม่ได้ไม่เห็นผล มันได้แต่ว่าคุณจำเป็นจะต้องอดทนกับมันนะคะ ช่วงนี้ทำอะไรอย่าทำตามใจ อย่าทำตามอารมณ์ ให้มีในเรื่องของการวางแผนนะคะ ให้ดี เป็น step 1 step 2 step 3นะคะ รับมือกับสิ่งต่างๆที่มันจะเกิดขึ้น เพราะว่ามันจะยังมีอุปสรรคเข้ามาทดสอบนะคะ ความแข็งแกร่งความสามารถของคุณอยู่ในเดือนนี้นะสำหรับชาวราศีธาตุดินนะคะอ่ะโอเค Nine of Pentacles Nine of Wands Prince of Wands นะคะ คนเข้ามาแน่นอนจะเข้ามาหาคุณในเรื่องของความรัก ช่วงนี้ค่อนข้างจะดูดีเป็นพิเศษถ้าโสดอยู่นะคะ คุณอาจจะสนใจเรื่องของเงินเรื่องของงานมากกว่า ต่อให้มีคนเข้ามานะคะ คุณอาจจะยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจในช่วงนี้ อุปสรรคปัญหาก็ยังมีอยู่แต่การเงินนะคะ จะดีค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ ถึงแม้ความรักไพ่บอกว่าจะเด่น แต่ถ้าคุณเป็นคนโสดนะคะ ถึงแม้คุณมีโอกาสจะได้เจอคู่หรือเจอคนที่ถูกใจ แต่มันเหมือนคุณเองก็ยังมีกำแพงในเรื่องของความรักอยู่นะคะ ส่วนคนที่ความรัก ลงตัวอยู่แล้วเนี่ย เดือนนี้ไม่ว่าน่าจะยังไปได้เรื่อยๆนะคะ ไม่ได้มีไพ่อะไรที่มันจะเกิดขึ้นว่าความรักความสัมพันธ์จะไม่ดี นะคะ สี่ไม้เท้าขึ้นมาอีก มีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์นะคะ การมั่นหมายแต่งงานนะ หรือการพูดคุยกันในเรื่องของทำให้ความสัมพันธ์มันจริงจังมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ก็อาจจะมีเรื่องที่ ไม่ถูกใจหรือไม่พอใจกันบ้างนะคะ ให้พยายามเข้าใจกันและกัน ส่วนคนโสดนะคะ ไพ่บอกว่าบางครั้งการที่คุณปิดใจเรื่องของความรักจนเกินไป จะทำให้คุณเองนะคะ เสียโอกาสบางสิ่งบางอย่าง เสียคนดีๆไปแล้วก็พลาดคนดีๆไปได้นะคะ คนที่เข้ามานะคะ มีทั้งชาวธาตุน้ำ ธาตุไฟ นะคะ แล้วก็ธาตุลมนะคะ ธาตุน้ำก็คือมีนกรกฎพิจิก ไฟก็จะมีเมษสิงห์ธนูนะคะ ลมก็กุมตุลเมถุนนะคะ อายุมีตั้งแต่ 25 นะคะ ไปจนถึง 40 นะ ประมาณ 40 ปีนะคะ ดูแล้วชีวิตนะคะ ดวงคร่าวๆในช่วงนี้ของชาวราศีธาตุดินเนี่ย เมย์รู้สึกว่ามันยังไปได้นะคะ มีอุปสรรคเข้าปัญหาเข้ามานะคะ มันก็ยังแก้ไขไปได้นะคะ ไม่ได้มีอะไรเหนือบ่ากว่าแรงหรือเกินความสามารถของคุณนะคะ ไพ่อยากจะ แนะนำอะไรคะในเรื่องของการทำบุญนะ Knight of Stone นะคะ Wolf โอเค การโปรดสัตว์ในเดือนนี้ส่งผลดีนะคะ Two of Stone Challenge โอเค Nine of Arrow นะคะ Dedications โอเค เดือนนี้นะคะ ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะคะ ให้ทำบุญนะคะ เกี่ยวกับสัตว์เนาะ ไม่ว่าจะเป็นการไถ่ชีวิตสัตว์นะคะ การช่วยเหลือมูลนิธิน้องหมาน้องแมวนะคะ หรือว่าช่วยสัตว์ที่ไม่มีบ้านนะคะ รับมาเลี้ยงอันเนี้ยก็ช่วยได้ นะคะ 3 Jealousies นะคะ โอเค ไพ่บอกว่าในเดือนนี้คุณยังมีศัตรูอยู่นะคะ คนที่คอยอิจฉาคุณนะคะ ให้พยายามนะคะ ช่วยเหลือปล่อยสัตว์นะคะ ช่วยเหลือสัตว์ พวกนี้จะส่งผลนะคะ ให้คุณสามารถที่จะเอาชนะศัตรูนะคะ หรือคนที่คิดไม่ดีกับคุณได้นะคะ ในเดือนกรกฎาคมนี้นะ โอเค ต่อไปเป็นคำแนะนำของชาวราศีธาตุดินนะคะ จะมีอะไรบ้าง Pick Spirit use your mind wisely นะคะ เดือนนี้จะต้องใช้สมองนะ ใช้ความคิดตัวเองเป็นพิเศษนะคะ จะต้องฉลาดในการเลือก ฉลาดการใช้อารมณ์นะคะ โอเค breast โอเค อีกหนึ่งใบ anxiety คุณคิดเยอะคิดมากนะคะ เหมือนกับว่าคุณอยากได้สิ่งที่คุณต้องการอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ แล้วก็บางคนคุณอาจจะกลัวว่าคุณไม่ได้เพราะมีไพ่เก้าดาบขึ้นมาเมื่อกี้นะ ความคิดมาก เดือนนี้ให้ระวังปัญหาความเครียดนะคะ ไมเกรนด้วยสุขภาพนะ ให้ระวังความเครียดไมเกรนนะคะ สุขภาพด้านอื่นยังไม่มี ให้ระวังเรื่องของความเครียดเท่านั้นนะคะ คือไพ่อ๋อจริงๆแล้วอะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลเขาคอยช่วยเหลือคุณอยู่นะคะ แค่คุณเองนะคะจำเป็นที่จะต้องคิดนะคะ ตัดสินใจนะคะ แบบดีๆ มีสติในการใช้ชีวิตแค่นั้นเองนะ ทุกเรื่องผ่านไปได้นะคะ ถ้าดูจากไพ่เนาะ โอเค ต่อไปเป็นคำแนะนำในเรื่องของความรักสำหรับชาวราศีธาตุดิน Keep an open mind นะคะ เปิดอกเปิดใจนะคะ Your soulmate may differ from your usual type and expectations นะคะ เขาบอกว่าคู่ของคุณคนที่เป็น soulmate อาจจะไม่ได้มาในรูปแบบที่คุณคิดในแบบที่คุณหวังนะคะ เปิดใจอย่าปิดใจว่าจะต้องเป็นคนนี้จะต้องเป็นแบบนี้นะคะ เขาจะต้องเข้ามาลักษณะไหนไพ่บอกว่าให้เปิดใจไว้นะคะ Love yourself first นะคะ Your self-respect make you more romantically attractive นะคะ โอเค เดือนนี้รักตัวเองนะคะ ฉลาดในการเลือกคบคน ฉลาดในการตัดสินใจ ฉลาดในเรื่องของอารมณ์นะ มีสติ เดือนนี้ชาวราศีมังกรในเรื่องของการมีสตินะคะ ในเรื่องของความรักก็เหมือนกันนะคะ รู้จักรักตัวเอง รู้จักเห็นค่าตัวเองนะคะ แล้วก็เปิดใจให้ตัวเองได้มีโอกาสนะคะ ได้เจอคนหลายๆคนหรือคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิต มีโอกาสที่คุณจะได้เจอโซเมทได้นะคะ ได้เจอเนื้อคู่เพราะไพ่มันขึ้นมาตั้งแต่แรกแล้ว แต่ขอแค่คุณเองเปิดใจเนาะ ไม่มีอะไรแล้วค่ะ น่าจะมีเพียงเท่านี้สำหรับดูดวงภาพรวมของชาวราศีธาตุดินนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองให้แข็งแรงนะคะ ช่วงนี้ก็ระบาดหนักเลยเนาะในเรื่องของโควิดนะคะ ดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็ เฮงๆรวยๆปังๆ เจอแต่คนดีๆ เจอแต่สิ่งดีๆ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่คอยติดตามกันนะคะ บ๊ายบาย